คือรู้สึกว่าการอบรมครั้งนี้เป็นวิธีการอบรมที่ไม่น่าเบื่อ ผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถมี ส่วนร่วมในการอบรมแล้วก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา คิดว่าไปใช้ประโยชน์ในแง่ที่เราสามารถที่จะทำงานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นทีมได้ แล้วก็ เวลาทำงานนี่ คือปกติเนี่ย เราก็ทำงานโดยดูว่าใครถนัดด้านไหน แล้วก็ทุกคนก็ทำตามที่ตัวเองถนัดอยู่แล้ว แต่ว่าการมาอบรมครั้งนี้ก็ทำให้มั่นใจว่าที่เดิมคิดว่าเราถนัดทางไหนเนี่ย ย้ำให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยใช่
ค่ะ ตอนแรกที่มีหนังสือ ของสำนักงานส่งไปนะคะ ว่าใครสนใจเข้าอบรมโครงการนี้ก็คิดว่าอยากได้รับการอบรมแล้วพอได้รับการอบรมก็รู้สึกดีใจว่า ที่เราคิดไว้จากการที่ทำเทสแล้วเนี่ยว่าตรงกับศักยภาพเราหรือเปล่าเพราะโดยปกติจะเป็นคน จะพูดกับคนทั่วๆไปรวมทั้งที่บ้านด้วยว่าอยากเป็น พวกทำงานพวกที่ปรึกษาหรือวางระบบมากกว่า แล้ววันนี้พอได้มาเทสนะก็ได้เป็น mechanic <laughs> ก็ตรงใจก็ ดีใจที่ว่า คิดไว้ตรงกับที่สำรวจออกมา แล้วก็ได้ค้นพบก็จะได้เอาไปสิ่งที่เอกสารที่ให้ไปเกี่ยวกับการความเป็นจุดเด่นจุดด้อยของ mechanic ค่ะ ก็จะได้เอาไป พัฒนาตัวเองให้ ดียิ่งขึ้นเพื่อ จะได้ใช้เป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะคะ ก็ขอขอบคุณ Focus ที่ได้มาจัดอบรมให้ในวันนี้ค่ะ
ผมว่าเป็นหลักสูตรที่ดีนะครับ เดิมเนี่ยผมได้รับมอบหมายให้มาเข้าเนี่ย ใจหนึ่งก็เฉยๆเพราะว่าผ่านหลักสูตรมาเยอะแล้วนะครับ แต่ก็อยากฟังนะฮะหลังจากที่ได้รับคำแนะนำว่าเป็นการค้นหาอะไรนะฮะ ศักยภาพผู้นำของคนรายบุคคลนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถค้นหาได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประสิทธิภาพ ของคนในองค์กรนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เราสนใจนะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวัง นะครับ หลังจากที่เราอบรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราได้เห็นเครื่องมือนะครับ ในการที่จะประเมินศักยภาพของคนนะครับทำให้เราสามารถค้นหาจุดเด่น นะครับ แล้วก็จุดอ่อนของบุคลากรได้นะครับ แล้วก็ จากจุดนี้เราสามารถที่หนึ่งจะคือเอาไปพัฒนาคนได้ ประการที่สองเราสามารถสร้างทีมงาน นะครับ ที่มีประสิทธิภาพได้ประโยชน์ก็ได้ตรงนี้ครับ องค์กรใดก็ตามนะ ถ้าหากว่ามีความคิดอยากจะพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากรเนี่ย ผมว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ น่าที่จะช่วยได้นะครับในการพัฒนาประสิทธิภาพครับ ในฐานะที่เป็น หัวหน้ากลุ่มนะครับ ซึ่งก็มีทีมงานอยู่ หลายคนเนี่ยก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะหนึ่งก็คือคงจะเอา ความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ลำดับที่สองก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะผลักดันนะครับ ให้บุคลากรได้มีโอกาสเข้ามาอบรมนะครับก็จะได้ช่วยกันขับเคลื่อนนะครับประสิทธิภาพองค์กรให้มากขึ้น
จากที่ได้เข้ารับการอบรมในวันนี้นะคะ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่1วันนะคะ ถือว่าเป็นโครงการนำร่องแล้วก็เป็นโครงการเพียงส่วนเดียวนะคะ ของหลายๆส่วนจากในหลักสูตรนะคะ คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้รู้ตัวเองนะคะ รู้ว่าเราควรจะ ปฏิบัติตนอย่างไร เรามีจุดอ่อนจุดแข็งในตัวเราอย่างใดนะคะ และนอกจากนั้นเราสามารถที่จะมองคนรอบข้าง จะไปปรับคนรอบข้างนะคะ เพื่อให้ขับเคลื่อนในการเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานได้ดีอย่างยิ่งอย่างมากทีเดียวเลยนะคะค่ะ ก็คิดว่าถ้าหากว่าเราได้มีการต่อยอดและขับเคลื่อนร่วมกันนะคะ กับองค์กรหรือกับบุคคลอื่นๆที่มี หน้าที่ในการปฏิบัติงานในการพัฒนาบุคลากรตรงนี้แล้ว คิดว่า จะทำให้บุคลากรของเราเนี่ยนะคะ ไปสู่เป้าหมาย สามารถที่จะปฏิบัติงานขับเคลื่อนให้ ประเทศชาติของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอสนับสนุนในหลักสูตรและโครงการนี้ด้วยนะคะ
These people have found happiness from the true meaning of wealth. Join Focus Foundations to create peace in the world so everyone can share eternal happiness and success.